บทที่ยี่สิบหก สิบนาที Hi เอ็น ซี หลับตาก็ได้นะ ขอจูบได้ไหม คราวนี้หมอนี่ถามขึ้นมา ที่ครั้งอื่นๆเขานึกจะขโมยจูบผมเขาก็จูบเลยไม่เคยถาม หรือเวลาเมาเขาจะสุภาพกว่าเวลาไม่เมา ผมชักเริ่มงงหน่อยๆ สิบนาทีจะทำอะไรก็ทำ ผมถลึงตาไปทางโทรศัพท์ของผมที่ตั้งอยู่บนเตียง เวลาโชว์ว่าผ่านไปแล้วสามนาที ซึ่งอาวุธของผมกำลังตั้งตระหง่านได้ที่ เพียงแต่ผมขยับตัวไม่ได้ เพราะข้อมือถูกกุญแจล็อกติดอยู่กับหัวเตียง ไบร์ทเช็ดมือของเขากับผ้าขนหนูผืนเล็กๆสีขาวที่ดึงออกมาจากลิ้นชัก แล้วลุกขึ้นคร่อมผมอีกครั้ง เขาทำท่าเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่ก็นั่งชะงักโดยไม่ได้พูดอะไร แล้วก้มลงจูบปากผมแทน เขาเลื่อนลิ้นเข้าไปสัมผัสกับปลายลิ้นของผมเบาๆ ไม่ได้ตวัดรุนแรงไปมาราวกับอยากจะกินผมเข้าไปทั้งตัวเหมือนครั้งแรก อย่าทำตัวเป็นคนดีนักสิวะ เดี๋ยวกูก็รักจริงๆเข้าให้หรอก ไบร์ทถอนริมฝีปากออก แล้วกระซิบข้างหูผมด้วยเสียงแหบๆแบบผู้ชาย ยายแม่มดคงดีใจ ถ้าได้เห็นเราสองคนรักกัน ผมหัวเราะออกมาอย่างแกนๆกึ่งประชดกึ่งสมเพชตัวเอง ผมไม่เคยจีบผู้หญิงคนอื่น หรืออยากนอนกับผู้หญิงคนอื่น เพราะผมรักปรินเซสและกลัวว่าเธอจะโกรธ ถ้าเธอรู้ว่าผมมองผู้หญิงคนอื่นนอกจากเธอ ตอนไบร์ทเสนอจะช่วยปลดอารมณ์ให้ผม ผมคิดแล้วก็เห็นว่านี่ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ถ้าผมนอนกับเขา ปรินเซสจะไม่โกรธ และผมจะไม่ได้รังเกียจไบร์ท แถมบางทีผมยังรู้สึกอิจฉาความรักของเขา ถ้าไบร์ทรักใคร เขาก็บอกรักและชวนคนนั้นขึ้นเตียงไม่ต้องมีพิธีรีตอง แต่ความรักของชายจริงหญิงแท้ไม่เป็นแบบนั้น ถ้ารักผู้หญิงก็ต้องเริ่มเป็นขั้นๆไป ใช้เวลานานกว่าจะชนะใจผู้หญิงได้ ต้องบอกรัก ออกเดท กินข้าว ดูหนัง พูดคุย ไปเจอเพื่อนผู้หญิง สารพัดกว่าจะได้แต่งงานกัน น่าแปลกอยู่อย่าง ที่ถึงแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นเตียงกับผู้ชาย อืม จริงๆแล้ว คือเป็นครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นเตียงกับมนุษย์ แต่ผมกลับไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด เมื่อผมตื่นมาตอนเช้า ไบร์ทลุกจากเตียงไปเตรียมอาหารเช้าแล้ว เขาทำอย่างนี้อยู่เสมอ ทุกครั้งที่ผมอยู่บ้านนี้ เพียงแค่ผมรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่คิดว่าเขาจะตื่นไวขนาดนี้ เนื่องจากเมื่อคืน กว่าพวกเราจะได้นอนกัน ก็ปาเข้าไปเกือบรุ่งสาง ผมคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คและพบข้อความที่ปรินเซสส่งมา บอกว่าเธอกำลังจะนั่งแท็กซี่มาหาพวกเรา ทำให้ผมตาสว่างผลักตัวเองลุกขึ้นมาจากที่นอน เหมือนพวกผู้ชายที่หนีเมียมาเที่ยวผู้หญิง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงรู้สึกอย่างนั้น ผมวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า หวังว่าจะได้ดักปรินเซสที่ห้องรับแขกก่อนที่เธอจะมา แต่ปรากฏว่าสายไปแล้ว เพราะหญิงสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้สตู คุยกับไบร์ทอยู่ในห้องครัว น่าจะบอกล่วงหน้าจะได้ขับรถไปรับ ผมเดินไปนั่งบนเก้าอี้สตูตัวถัดไปจากเธอ ในขณะที่ไบร์ทเอาจานไข่ดาวกับไส้กรอกทอดมาส่งให้โดยไม่ยอมมองหน้าผม ผมขมวดคิ้ว รู้สึกแปลกๆ แต่ขี้เกียจพูดอะไร หากดูเหมือนผมจะไม่ใช่คนเดียวที่เห็นกิริยาอาการที่ผิดแปลกของนายหน้าหล่อ ปรินเซสยกมือขึ้นโบกไปมาระหว่างผมกับไบร์ทซึ่งตอนนี้จ้องไปทางมือของเธอ โอ้ my god ปรินเซสตะโกนออกมาเสียงดัง พวกพี่สองคน ปล้ำกัน